โอเค เราแต่งตัวแต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าเด้งเชียวละสิ่งที่เราบำรุงไว้เมื่อคืนนี้มันได้ผลจริงๆนะคะ เพราะว่าเนี่ยเราแต่งหน้าไปเรารู้สึกเลยนะว่ามันแต่งหน้าง่ายขึ้นมากๆนะคะ พวกรองพื้นอะไรเนี่ยก็คือติดผิวดีมากๆเลย ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ก้อยค่ะ KoiOnusa ค่ะ นี่ก้อยเพิ่งกลับมาจากข้างนอกนะคะ ซึ่งตอนนี้เป็นเวลา4 ทุ่มแล้ว เพราะว่าช่วงนี้เราจะมีงานปาร์ตี้ งานสังสรรค์ งานนู่นนี่นั่นแบบจิปาถะเยอะแยะมากมาย โดยเฉพาะช่วงปลายปีแบบนี้นะคะ เราก็จะเจอเทศกาลงานแต่งกันค่ะ ซึ่งงานแต่งงานมันก็จะตามมาด้วย after party งานเฮนไนท์หรือว่าจะเป็นงานเลี้ยงสละโสดอะไรพวกนี้นะคะ งานพวกนี้เนี่ยมันก็จะเป็นแบบงานปาร์ตี้อะค่ะทุกคน มันก็จะเลิกดึกกินกันเยอะ กินกันพังยับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้ก้อยก็จะมีงานแบบเหมือนเป็นงานเลี้ยงสละโสดของเพื่อนสามีนะคะ ซึ่งรับรองได้ค่ะว่าพังยับเพราะว่าเราได้จองโรงแรมแบบรอนอนพร้อมไว้ที่นั่นแล้วเรียบร้อยนะคะ ซึ่งถ้าวันไหนที่เรารู้ตัวว่าวันพรุ่งนี้เราจะมีงานสำคัญนะคะ ในวันนี้ก่อนที่เราจะมีงานสำคัญ1คืนนะก็จะบำรุงผิวอย่างหนักหน่วงเลยดูแลผิวแบบพิเศษมากๆเลยนะคะ เอาให้แบบว่าวันพรุ่งนี้ตื่นมาแล้วฉันแต่งหน้าแล้วไปงานแล้วฉันแบบหน้าเด้งทุกคนจะต้องมองฉันทั้งงานอะไรแบบนี้แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวก็ขอไปอาบน้ำแล้วก็ล้างหน้าอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาบำรุงผิวกันแบบหนักหน่วงนะคะสำหรับงานสำคัญวันพรุ่งนี้กันค่ะ มาแล้วค่ะ อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มาหน้าสดเลยเดี๋ยวเราจะมาบำรุงผิวกันก่อนนอนนะ อาบน้ำเสร็จรู้สึกแบบหน้าแห้งตึงมากนะคะ คืนนี้นะก็จะใช้เป็นตัวนี้เลยนะจ๊ะ SOS Skin Energy White Glow Kit นะคะ เรียกได้ว่าเป็นตัวเร่งผิวสวยช่วยให้หน้าของเราเนี่ยกระจ่างใส up ผิวเราให้ดู bright ขึ้นนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะใช้เป็น Sleeping Mask ไปเลยนะคะ เขาอาจจะช่วยให้ผิวของเราที่ตื่นมาในตอนเช้าว่าดูฉ่ำๆดู glow glow ดูผิวแบบสุขภาพดี ใน1เซตเนี่ยเขาจะมีของมาให้เราถึง 2 ชิ้นนะคะ อันแรกเป็น Whitening Booster Shot นะคะ ส่วนอันที่ 2 จะเป็น Hyaluron and Collagen Freeze Dry Mask แกะออกมาแล้วก็จะมีหน้าตาประมาณนี้เลยนะคะ เรามาดูกันทีละตัวตัวแรกอันนี้นะคะ เป็น Whitening Booster Shot ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขามีความเลิศตรงที่เขามีวิตามินซีอนุพันธ์เสถียรจากญี่ปุ่น ซึ่งตัวนี้นะคะเขาจะช่วยต้านอนุมูลอิสระให้เรานะคะ แล้วก็ช่วยลดการผลิตเม็ดสีเมลานิน แล้วก็ไปช่วยลดเลือนพวกจุดด่างดำต่างๆทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยดูกระจ่างใสดู bright ขึ้น เรียกได้ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่แบบ up ผิวให้ผิวของเราดู bright ดูกระจ่างใส และอีกตัวหนึ่งนะคะ อันนี้เป็น Freeze Dry Mask ที่เขามีคอลลาเจนแล้วก็ไฮยาลูรอนเข้มข้นถึง 90% นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาจะช่วยเข้ามาเติมคอลลาเจนให้ผิวของเราเนี่ยยืดหยุ่นเนียนนุ่มน่าสัมผัส ที่เขาทำมาในรูปแบบลูกบอลกลมๆแห้งๆแบบนี้เนี่ยก็เพื่อคงความสดใหม่นะคะ แล้วก็คงประสิทธิภาพของสารสกัดของเขาเอาไว้จนกว่าเราจะแกะออกมาใช้งาน นี่เป็นลูกบอลกลมๆคล้ายๆเม็ดสำลีเลย นุ่มนิ่ม เราก็เอาลูกบอลอันนี้นะคะ ไว้ที่อุ้งมือของเราก่อน แล้วก็แกะเจ้า Booster Shot อันนี้เทผสมลงไป Booster Shot นี่เขาก็จะมีความแบบขาวๆเป็นเซรั่มเซรั่มค่ะทุกคน ตอนนี้เจ้า Freeze Dry Mask คือละลายผสมเข้าไปแล้วนะคะ แล้วก็คนๆให้เนื้อเขาแบบเข้าๆกัน จากนั้นเราก็เอามาทาให้ทั่วๆหน้าเลย เราชอบที่เนื้อเซรั่มของเขาอะให้ความชุ่มชื้นกับผิวหน้านะคะ แต่ว่าไม่เหนอะหนะผิวหน้าคือไม่ทิ้งความเหนอะหนะไว้บนผิวของเรานอนหลับสบายกันทั้งคืนเลยนะคะเนี่ยทาแล้วรู้สึกแบบผิวมันแบบชุ่มชื่นขึ้นทันทีเลย พอทาผิวเสร็จไปสักพักหนึ่งนะคะ เนื้อเซรั่มเขาจะซึมเข้ากับผิวหน้าของเราเลยนะคะ ผิวของเราก็จะรู้สึกชุ่มชื่น ผิดกับตอนที่เราอาบน้ำเสร็จใหม่ๆ ตอนนั้นคือแบบหน้าแห้งตึงมากๆเลยนะคะ ซึ่งคืนนี้นะก็จะใช้แค่ตัวนี้ตัวเดียวเดี่ยวๆในการแบบฟื้นบำรุงผิวนะคะ ก่อนที่เราจะไปปาร์ตี้วันพรุ่งนี้ ซึ่งแค่นี้ก็เพียงพอแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันพรุ่งนี้นะคะ ตื่นมาตอนเช้าหน้าของเราเนี่ยจะเด้งขนาดไหน แต่ตอนนี้ขอตัวไปนอนก่อนนะคะ ไม่ไหวแล้วตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนแล้ว ขอเก็บแรงไว้สำหรับวันพรุ่งนี้แล้วกันนะคะ วันนี้ฝันดีเดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้ค่ะ Good morning ค่ะทุกคนตื่นแล้วแต่เสียงยังไม่ตื่นดีเลยนะคะ อยากให้มาดูผลลัพธ์หลังจากที่เราบำรุงผิวอย่างเร่งด่วนนะคะ คือตื่นมาผิวหน้ามันดูแบบ glow glow ดูใสๆดูชุ่มชื่นดูสุขภาพดีนะ แล้วจับหน้าไปก็คือแบบหน้ามันนุ่มอะค่ะทุกคน วันนี้เรารู้สึกว่าเราแต่งหน้าติดดีมากๆเลยนะคะ รองพื้นแบบเข้ากับหน้ามาก โอเค เราแต่งตัวแต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าเด้งเชียวละสิ่งที่เราบำรุงไว้เมื่อคืนนี้มันได้ผลจริงๆนะคะ เพราะว่าเนี่ยเราแต่งหน้าไปเรารู้สึกเลยนะว่ามันแต่งหน้าง่ายขึ้นมากๆนะคะ พวกรองพื้นอะไรเนี่ยก็คือติดผิวดีมากๆเลย ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเก็บข้าวของไปเช็คอินกันที่โรงแรมนะคะ เตรียมปาร์ตี้กันคืนนี้
แล้วมันหายได้ยังไงวะ
แวบกลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ เมื่อคืนนี้เหนื่อยมาก มีปาร์ตี้ทีไรก็คือสนุกกันทั้งคืนลืมแก่กันไปเลยนะ เดี๋ยวขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะ นี่คือเพิ่งมาถึงบ้านสดๆร้อนๆเลย เดี๋ยวมาบำรุงผิวหลังปาร์ตี้จบกันแห่มาแล้วค่ะทุกคนอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยใส่ชุดนอนพร้อมเตรียมนอนเลยนะคะ ทุกคนอาจจะงงว่าทำไมใส่ชุดนอนไว คือตอนนี้เป็นเวลา6โมงเย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มบำรุงผิวหลังปาร์ตี้จบแล้วก็รีบนอนไวๆเพราะว่าเมื่อคืนนี้เรียกว่านอนเช้าก็ได้ <laughs> คือนอนดึกมากๆ เมื่อนอนดึกไปปาร์ตี้ hang out เนี่ยยังไงผิวเราก็ถูกทำร้ายนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราจะบำรุงผิวฟื้นฟูผิวแบบเร่งด่วนเหมือนเดิมนะคะ โดยที่ก้อยก็จะใช้เป็นของ SOS เหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าวันนี้จะใช้เป็นสูตร Skin Energy Age Lock Kit นะคะ ซึ่งตัวนี้นะเป็นสูตรที่ช่วยแบบว่า firm ผิวกระชับผิวนะคะ และเขาก็จะมาเป็นเซตเหมือนเดิมเลยค่ะทุกคน แล้วก็ให้ของมา 2 อย่างเหมือนเดิมนะคะ ก็จะมี Firming Booster Shot นะคะ แล้วก็จะมี Freeze Dry Mask นี่เลยของข้างในเซตนะคะ ก็จะมีมาให้ 2 ชิ้นนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้หน้าตาคุ้นๆใช่ไหม คือตัวนี้เขาก็เป็น Hyaluron แล้วก็คอลลาเจนเข้มข้น 50% แบบเดียวกันกับตัวสูตร White Glow Kit ที่ก้อยใช้ก่อนหน้าที่เราจะไปปาร์ตี้เลยนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาก็จะเข้ามาช่วยเติมเต็มคอลลาเจนให้ผิวนะคะ ช่วยให้ผิวของเราเนียนนุ่มแล้วก็ชุ่มชื่น แต่ตัวที่เราอยากให้โฟกัสนะคะ ก็คือเจ้าตัวนี้เลยค่ะ อันนี้เป็น Firming Booster Shot ที่เขารวมสุดยอดสารต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็ลดเลือนริ้วรอยถึง 7 ชนิด คือได้รับรางวัลสุดยอดสาร super antioxidant เขาจะเข้ามาช่วยป้องกันเซลล์ผิวของเราไม่ให้ถูกทำลายนะคะ แล้วก็ช่วยเข้ามาฟื้นฟูปรับโครงสร้างผิวที่มีปัญหาเนี่ยให้กลับมาปกติดังเดิม แล้วก็ช่วยลดเลือนริ้วรอย รวมถึงช่วยให้ผิวชุ่มชื่นกระชับผิวให้เด้งนะคะ ซึ่งเหมาะกับช่วงเวลาที่เราแบบว่าเพิ่ง hang out มาแบบนี้มากๆ เราก็ใช้เหมือนเดิมเลยค่ะ ก็คือแกะเจ้าตัวบอลแห้งกลมๆ อันนี้ออกมาไว้ที่ฝ่ามือก่อนนะคะ นี่นะ อันนี้คือตัวช่วยให้ความชุ่มชื่นกับผิวนะคะ ช่วยเติมเต็มคอลลาเจน แล้วก็แกะเจ้าตัว Booster Shot Firming Booster Shot อันนี้นะคะ เทใส่ลงไป นี่แล้วก็เทใส่ลงไปแบบนี้เลยนะคะ ตัว Freeze Dry Mask นี่เขาก็จะค่อยๆแบบว่าละลายไปเองนะ เนื้อเขาจะเป็นใสๆแบบไม่มีสีเลยนะคะ โอเคเราก็ทาให้ทั่วหน้าของเราเลย คือทาแล้วผิวแบบรู้สึกชุ่มชื่นขึ้น คือเราเป็นคนไม่ชอบเนื้อครีมเหนียวเหนียวเนื้อครีมเหนอะหนะ ถ้าเกิดว่าเจออะไรที่มันให้ความชุ่มชื่นกับผิวหน้าโดยที่แบบไม่ได้รู้สึกเหนอะหนะผิวแบบนี้ก็คือชอบมากๆ เนื้อแบบเบาสบาย นี่ค่ะ พอเราทาเซรั่มไปพักหนึ่งนะคะ เขาจะซึมเข้ากับผิวหน้าของเราเลยนะเนี่ย ไม่ได้ทิ้งความเหนอะหนะเอาไว้เลยนะคะ มีแต่ความชุ่มชื้นบนผิวหน้า แล้วก็คืนนี้ก้อยจะรีบนอนไวๆชดเชยกับที่เราแบบอดหลับอดนอนมาเมื่อคืนนี้นะคะ เพื่อฟื้นฟูผิวเนาะเราก็จะต้องรีบนอนนอนไวๆร่วมไปด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวยังไงก้อยขอตัวไปทำนู่นทำนี่ทำนั่นแล้วก็ปิดไฟนอนก่อนนะคะสำหรับวันนี้ราตรีสวัสดิ์เจอกันวันพรุ่งนี้ค่ะ Morning ค่ะทุกคนตื่นแล้วเช้าอันสดใสของเราผิวหน้าของเราก็ดูแบบสดใสไปด้วยเนาะเพราะว่าเมื่อคืนนี้เรามีการแบบบำรุงอย่างเร่งด่วนหลังจากจบปาร์ตี้มานะคะ ก็จะเห็นว่าผิวหน้ามันดูแบบเปล่งปลั่งดูสดใสดูไม่เหนื่อยเมื่อยล้าเหมือนตอนที่แบบจบปาร์ตี้มาเนาะและถ้าเกิดว่าสังเกตดีๆ คือเมื่อวานเนี้ยตอนที่ก้อยล้างหน้าออกมา เราจะเห็นแถวๆเนี้ยเป็นรอยสีแดงๆนะคะ ก็ไม่รู้ว่าเกิดอาการอะไรแต่ว่าเช้าวันนี้นะ มันดีขึ้นรอยแดงมันจางลงนะคะ คือผิวหน้ามันดูดีขึ้นมากๆเลยนะ ก็สำหรับใครที่ต้องการบำรุงผิวในวันพิเศษพิเศษแบบเร่งด่วนอย่างก้อยนะคะ เราแนะนำเลยสำหรับเซตคู่หูของ SOS นะคะ คือตัวนี้นะเป็นอะไรที่แบบบำรุงผิวของเราได้เร่งด่วนทันใจดีจริง ๆ ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นไปเนาะว่าก้อยอะใช้ก่อนปาร์ตี้แล้วก็หลังปาร์ตี้จบแล้วผิวมันเด้งจริง ๆนะคะ ทุกคนเราสามารถใช้เจ้าตัวนี้นะคะ เป็นตัวบำรุงผิวก่อนนอนเป็นตัวเดียวเดี่ยวๆแทนการใช้ sleeping mask ไปเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าเขาค่อนข้างเข้มข้นแล้วก็ดูแลผิวได้ดีมากๆ ซึ่งก้อยอ่ะไม่ได้ใช้ทุกวันนะคะ เราจะเลือกใช้เฉพาะบางวัน วันที่เรามีงานสำคัญสำคัญงานพิเศษพิเศษ หรือว่าวันที่เรารู้สึกว่าหน้าของเราแบบไม่ไหวแล้ว ฉันต้องการการบำรุงอย่างเร่งด่วนมากกว่าสกินแคร์ปกติทั่วไปที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน ซึ่งเซตหนึ่งนะคะก็ราคา 219 บาทหาซื้อได้ตามวสันต์ EVEANDBOY ซูลูฮาร์ท็อปหรือว่าที่คอนวีนะคะ ซึ่งก้อยคิดว่ามันค่อนข้างคุ้มค่ามากๆนะคะสำหรับเซตหนึ่งกับการดูแลผิวอย่างเร่งด่วน แล้วก็ได้ผิวที่ดูดีทันใจแบบนี้ ก็เลือกเอาตามสูตรที่เหมาะสำหรับสภาพผิวหน้าของเราตอนนั้นความต้องการของผิวหน้าเราตอนนั้นได้เลยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมดูแลบำรุงผิวของเราก่อนไปงานสำคัญสำคัญรวมถึงถ้ากลับมาแล้วเนี่ยก็อย่าลืมบำรุงฟื้นฟูผิวกันด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ก้อยด้วยการกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ช่อง KoiOnusa ช่องนี้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์แฟนเพจ Facebook ของก้อยชื่อ KoiOnusa ด้วยนะ มีคำถามอะไร DM มาถามหรือว่าคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนี้ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวก้อยกลับมาตอบ ยังไงก็อย่าลืมติดตามกันนะคะ เราเจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายจ้า